อัปเดตรถเก๋งฟรีดาวน์กันอีกสักรอบหนึ่งค่ะพี่ๆสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยสภาพนางฟ้ามือเดียวนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางแล้วก็รถบ้านนะคะที่สามารถตรวจสอบเอกสารตัวรถได้ ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาพร้อมกับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ วันนี้หนูมาจัดอัปเดตให้ดูคร่าวๆแล้วกันพี่ๆฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 นะคะ ชอบโฉมรุ่นไหนทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย ใครที่หารถฟรีดาวน์อยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถเก๋งเกรด A นะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆ วันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้มาจัดอัปเดตรถเก๋งให้ดูแล้วกัน เอาเป็นว่ารถแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินพี่ๆ และที่สำคัญตัวรถสวยปลดระวางหน่วยงาน แล้วก็รถบ้านที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถ สามารถเช็คตรวจสอบประวัติตัวรถได้นะคะ ดูคลิปเต็มคลิปนี้จบแล้วพี่ชอบคันไหนสนใจรุ่นอะไรนะคะ สามารถทักสอบถามได้เลย วันนี้หนูขอแจ้งก่อนนะพี่ๆนะไม่สามารถเปิดภายในตัวรถให้ดูได้ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่อยากได้รายละเอียดและรูปภาพตัวรถเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามหนูได้ช่องทางด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ 091-882-0616 หรือว่าจะเป็น Line aun19z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ เดี๋ยววันนี้ให้ดูรายละเอียดด้านหน้าและรอบคันก่อน แล้วก็เรทราคาแล้วก็เรทผ่อนนะคะ อาชีพที่ลูกค้าสามารถซื้อรถได้เนาะ เดี๋ยววันนี้หนูพาจัดอัปเดตให้ดู นี่พี่ๆดูที่สำนักงานแค่สำนักงานเดียวของเรานะคะ มีรถจอดอยู่มากมายหลายร้อยคันแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถเนี่ยเป็นแบรนด์หลักเนาะแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ถ้าพี่ๆสนใจคันไหนก็ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะคะหนูเอาตัวที่เป็นแบบยอดฮิตยอดนิยมที่คนชอบเล่นกันให้ดูนะรายละเอียดรูปภาพด้านในนะคะ พี่ทักมาขอนะ เดี๋ยวหนูส่งให้เพราะว่าตัวรถล็อกทั้งหมดแล้วไม่สามารถเปิดให้ดูได้ คันนี้ก็จะได้เป็น Honda Civic นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว EL นะ ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2019 นะคะพี่ๆ คันนี้ 559,000 เลขไมล์ประมาณ 110,000 โลนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซินนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,700 นะ บอดี้สีดำค่ะพี่ๆ เดิมโรงงานสภาพสวยเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะคะ แม็กอลลอยเดิม เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ สภาพตัวรถเนียนๆกริบมาไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ถ้าใครสนใจทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะมานะ ราคาดีผ่อนเบานะคะ แน่นอนนะคันนี้ Vios เดี๋ยวให้ดูก่อนหน้าป้ายขายแค่ 269,000 ไมล์แสนกับ 7,000 โลปี 16 1.6 1.5 ตัว J นะคะ คันนี้ถามว่าผ่อนอยู่เท่าไหร่พี่ๆ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ rate 5,000 กว่าบาทนะคะ ก็ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ Vios ตัว J ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อาชีพที่สามารถซื้อรถได้เหรอพี่ๆขอเป็นพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจข้าราชการ พนักงานที่แบบ รับสดแต่มีเครดิตส่งประกันสังคม หรือว่าอาชีพของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตามโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ เดี๋ยวหนูจัดเต็มแบบฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ อีกหนึ่งคันค่ะนี่อัลติสนะคะ เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะพี่ๆนี่นะคะคันนี้ 479,000 ปี 20 ไมล์130,000นะคะ บอดี้สีบรอนซ์เงินไฟหน้าโปรเจคเตอร์แม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ก็จะได้เบาะหนังด้านในเป็นสี ตัวเบาะเป็นสีดำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ USB ได้นะ ใช้งานได้ปกติ เครื่อง 1.6 นี่ประหยัดด้วย รุ่นนี้พี่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท และพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ไม่ต้องดาวน์นะคะ ก็ถ้าเป็นอัลติสเนี่ยนะอัลติส Honda นะคะ Toyota Honda เนี่ยไม่ต้องดาวน์เลยพี่ๆจากสีบรอนซ์เงินมาดูสีขาวนะคะ คันนี้ก็ ประมาณ 479,000 เหมือนกัน ผ่อน rate 8,000 เท่ากันค่ะพี่ๆ แต่ว่าเป็นบอดี้สีขาว เครื่อง 1.6 ตัว G นะ ปี 10 ค่ะ ภายในได้เป็นสีดำเหมือนกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ รายละเอียดตัวรถนี่เหมือนกันหมด แตกต่างกันที่เลขไมล์และ rate ผ่อนเท่านั้น คันนี้ก็ราคาประมาณ 479,000 ค่ะ บอดี้สีขาว ฝากไว้สนใจคันไหนทักมานะคะ มาดูตัวไฮบริดกันบ้างนะคะ 519,000 นะคันนี้ ขออภัย 559,000 นะคะ รถปี 21 ไมล์120,000ไฮบริดสมาร์ทค่ะ เป็นตัว 2 ระบบนะคะ ก็คือน้ำมันกับไฟฟ้านะคะพี่ๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ โลโก้ไฮบริดมีมาให้ ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นนิดๆนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆเนาะ แล้วก็จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ มาต่อคันนี้พี่ๆไฮบริดสมาร์ทเหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 นะคะ คันนี้ 519,000 เมื่อกี้บอกราคาสลับกัน คันนี้ 519,000 สีบรอนซ์เงินนะคะ ออปชั่นเหมือนกันหมด เลขไมล์130,000ตัวรถเป็นปี 20 ค่ะนะ ต่างกันที่ปีรถนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ ห่างกันอยู่ประมาณ10,000นะ ภายในเขาเป็นสีดำนะ จอวิทยุนะคะพี่ๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ได้เบาะหนังสีดำมาคุมโทนมาเหมือนกันหมดนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ rate 9,000 ปลายๆถึงหมื่นต้นๆนะคะ สามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะ ต้องบอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันถ้าแบรนด์หลักนะ และที่สำคัญรถเนี่ยเราคัดสภาพสวยมาให้ บริการตรวจรถ 274 จุด ใบเซอร์การันตีทุกอย่างครบ เอกสารรับประกันตัวรถ ถ้ามีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกา ตกน้ำกลับสี ไฟไหม้น้ำท่วม พี่นำรถมาคืนเลย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ 1.8 สปอร์ตค่ะ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ 619,000 รถปี 21 นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 กว่าบาทนะคะ ไมล์ 95,000 กิโล ออปชั่นด้านในเบาะหนังปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮ จอกลางทัชสกรีน กล้องถอย มีมาให้ครบ แม็กอลลอยเฉพาะรุ่นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวรถไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนนะ คันนี้ผ่อน rate 11,000 กว่าบาทนะคะ ก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะ บอกเลยว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ราคาสุดคุ้มค่ะพี่ๆได้บอดี้สีดำรถมือเดียวด้วยนะคะ เครื่อง 1.8 เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ปี 21 ไมล์ 90,000 กิโล สวยมากเงากริบบอกเลยไม่มีตีลังกา ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ รถไม่มีจมน้ำแช่น้ำมานะ ไปกันต่อค่ะ นี่โฉมนี้ขายดีนะพี่ๆเป็นรถหน่วยงานที่ขายดีมากเนื่องจากช่วงล่างแน่นอะไหล่หาง่าย maintenance ถูกไม่ต้องรอของนานนะคะ ก็ราคาเสนอขายอยู่ที่ 479,000 ปี 20 ไมล์120,000 New 1.6 ตัว G นะคะ ถ้าเป็นตัว 20 ขึ้นไปเนี่ยภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ขอรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบรกมือธรรมดา จอกลางวิทยุนะคะ สวยสภาพดี ฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ Toyota เนาะอาติสเนี่ยราคามันจะไม่ข้าม 500,000 หรอกถ้าไม่เป็นตัว 1.8 Sport 1.8 GR Sport หรือว่า 1.8 Hybrid อย่างเงี้ยถึงจะราคาขยับขึ้นไปเกือบถึง 500,000 แต่ถ้าเป็น New 1.6 ตัว G อยู่ประมาณ 400,000 กลางๆเนี่ยพี่ได้รถ segment กลางแบบนี้ไปใช้งาน ช่วงล่างดีเครื่องแน่น maintenance ง่าย ไม่ต้องซ่อมจุกจิกนะคะ ไปกันต่อคันนี้ 1.8 EL นะคะ ตัวท็อป Honda Civic นะ ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2020 ค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 84,000 โล ราคาเสนอขาย 579,000 บาทค่ะพี่ๆ บอดี้สีบรอนซ์เงินผ่อนอยู่ 9,700 9,800 นะคะ นี่เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.99 สำหรับ 4 ปีนะคะ ลูกค้าเครดิตดีอยากฟรีดาวน์อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเราจัดให้ได้ แค่ทักมานะคะ ไม่ว่าอาชีพใดก็ตามขอแค่ไม่ติดปลดแบล็คลิสต์บูโร มีรายได้ชัดเจนนะคะ เอกสารครบหรือว่ามีเครดิตผ่อนอะไรอยู่และผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีหนูจัดแบบฟรีดาวน์ให้พี่ได้เลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,800 นะคะ ไมล์ 84,000 โล อ่ะ มาคันนี้ ไมล์ 88,000 กิโล 1.8 ตัว EL ปี 19 ค่ะสำหรับ Honda Civic นะคะ คันนี้ 559,000 บอลเงิน 579,000 นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ไปปลายๆเหมือนกันนะคะ เรทผ่อนกันอยู่ประมาณหลักร้อยนะคะพี่ๆ เรทต่างกันประมาณหลักร้อย แต่คันนี้ได้บอดี้สีดำนะคะ สภาพเดิมโรงงานค่ะ นี่ไมล์ 80,000 ปี 19 ไมล์ 88,000 ปี 19 ค่ะพี่ๆ สีดำ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สีดำสีบรอนซ์เงิน หนูว่าสวยเหมือนกันหมดแล้วแต่คนชอบนะ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนก็ให้ทักเข้ามานะคะ รีบทักเข้ามานะคะ มาคันนี้กันต่อนะ เมื่อกี้ 1.8 สปอร์ตสีดำใช่ไหม ตอนนี้ 1.8 สปอร์ตสีขาวค่ะ ปี 2022 เลขไมล์ 120,000 100,000 ประมาณไม่เกิน 20,000 โลนะคะ คันนี้ 619,000 เหมือนกันได้ปีใหม่กว่าปีนึง แต่ว่าเลขไมล์เยอะกว่าประมาณหมื่นกว่าโลนะคะ ราคาเท่ากันผ่อนอยู่ rate 11,000 กว่าบาทเท่ากันนะบอดี้สีขาวค่ะพี่ๆ ใครสนใจคันนี้นะ ออปชั่นไม่ได้แตกต่างจากสีดำออปชั่นเหมือนกันหมดภายในสีดำเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอกลางทัชสกรีน กล้องถอย เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮเป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์แบ็กรอบคัน 7 ใบตัวรถสวยมือเดียวนะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อน rate 11,000 นะคะทักมาได้เลยนะ สีขาวมีขาวกับดำถ้า 1.8 สปอร์ตฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มาคันสุดท้ายของเรานะคะ ตัวนี้จะได้เป็น Honda Civic FE นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เป็น EL Turbo นะคะ ภายในเบาะของเขาเนี่ยนะจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอกลางทัชสกรีน แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆ คันนี้เลขไมล์ประมาณ 89,000 โลเนาะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ EL 699,000 นะคะ แม็กอลลอยเดิมโรงงานตัวรถเป็นซีดานทรงสปอร์ต เบาะด้านในเขาจะเป็นเบาะผ้านะ ขออภัยถ้าตัว EL เป็นเบาะผ้านะคะ ปรับแบบ manual ถ้า EL พัทถึงจะปรับไฟฟ้านะ EL พัทเป็นตัวรองนะคะ 699,000เองพี่ๆตัวรถสวยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 บาทนะคะ ไม่มีร่องรอยใดเลยทั้งสิ้น ไม่ว่าพี่ๆชอบคันไหนนะคะ อยากฟรีดาวน์อยากจัดเต็ม อยากไม่ใช้เงิน อยากใช้เงินดาวน์อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ พี่ทักมาได้นะคะ ปรึกษาได้เอกสารส่งมาให้ดู รายละเอียดเครดิตเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวหนูจัดให้อยากได้แบบไหนบอกได้เลยเนี่ยสภาพสวยๆกันทุกคัน และมีรถสต็อกเยอะมากๆ และถ้ายิ่งใครชอบแบรนด์นี้รุ่นนี้นะ มีรถในสต็อกมากกว่า 50-60 คันนะคะ จัดได้ไม่ต้องใช้เงินได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูฝากไว้ด้วยกับคลิปอัปเดตรถนะพี่ๆสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถและที่สำคัญได้รถสวยคุณภาพรถเกรด A เกรด 5 ดาวไปใช้งานนะคะสำหรับวันนี้น้องอันอันเพชรยนต์ขออนุญาตลาพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่ชอบคันไหนพี่ทักมาได้เลยนะ วันนี้หนูลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ